เข้าป่าหาเห็ดครับ พี่น้องผม สวัสดีครับบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ มาแล้วมื้อนี้มากับยายไผ่ครับ ยายไผ่ พามาเก็บเห็ดกับปู
เฮ็ดกระปู
เออพี่น้องผม
คุณอาจจะเฮ็ดกระปูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเหลืองๆอยู่ครับบาทนี้เอาไว้ ถ้าอ้อม
ไปตะพัดไปไข่เตี๋ย
กับพัด
เป็นอะไรเดี๋ยว
พี่น้องผมพูดละ ปาด เห็ด
หนีบเอาเนาะ
มันปู
แล้วพี่น้อง
วิธีเอาใยไผ่พี่น้อง
มาเก็บเฮ็ดกระปูน้ำใหญ่ไผ่เด้อ เอากระตามาใส่เสียง
ก็ได้กระตามาใส่เลยพี่น้องผม
ปาดออกเอา ปลาหยุ่ง
อืมแซ่บเด้ครับนี่เห็ดชนิดนี่หมกก็แซ่บครับแต่ว่าจะสิใส่เกลือหลายเด้อพี่น้องคันหมกนี่ แม่งอันนี้บ่มักเกลือ
เพิ่นบ่มักเกลือ
ใส่เกลือซ้ำหนึ่งนี่โอ้ยเข้มว่าแม่นอิหยังพุ่นนี่ครับนี่
เข้มปานเกลือนี่แหละ เอาเก็บออกเก็บออก ตัดขาไปพร้อมจังบ่ยาก
อืม เก็บว่าแม่น เก็บเห็ดอันอันนั้น
ตกไปหน่อยวะ
ให้ปวกแกหน่อย
โหหนายาไก่ เด้อ
นี่ครับดอกคุณ นี่เป็นลักษณะนี้ครับ กินได้ กินแซ่บ ผัดใส่ไข่ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง
โอ้ยหยมใหญ่ๆจังแล้วไว้ โอ้ยขาเกินเนาะ
ตัวอันซ่อนพี่น้องผม
ผีแห้งงามตัวมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่มันตี พี่น้อง โอ้ย ดอกงาม
ใหญ่ไฟกำลังยมพี่น้องผม นี่ครับ ข้างหลังเราก็มีอีกด้วยพี่น้องผม
ข้างหลังก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ
นี่ อยู่ข้างหลังคุณครับ โอ้ย หมูบักใหญ่ เสียบคือกันนะครับกับ เห็ด
ทั่วไป
แนวอื่นเห็ดทั่วไป
หอมกว่ากันเด้
อืมมก แซ่บๆพี่น้องของพูดอะ เอ้ย
กำลังแตกขึ้น
สวยงามครับแข็งก็ดอดเลยกำลัง
พี่ลมจะปูว่ามันหลายปะโถบ่
อันนี้
ปู
สิมีอยู่เนาะ
อืม
เป็นปูแดง
เออ ปูแดงก็มีปูเหลืองก็มี
เบิ่งสิล่ะพี่น้องผมพูดอะ งามบ่พี่น้องว่า สีสันเพิ่น อืม สีสันธรรมศาสตร์สร้างขึ้นมาพี่น้องผม ดู ผัดใส่ไข่ก็แซ่บครับพี่น้องผมผัดเอาน้ำมันหอยใส่จักหน่อย
โดยมากกับพัดใส่ไข่นี่ล่ะ
ผัดเอาน้ำมันหอยใส่จักหน่อยพี่น้องผม น้ำมันหอยผัดแซ่บ ตอกไข่ปอกใส่คันมีผู้ซีคือๆเนี่ยก็เอาหมูสับใส่แซ่บคือกันพี่น้องผม อร่อยหอม หาอยากหากินครับอีสานบ้านเฮามีหยังก็หาไปมีหยังก็กินไปก็พอได้หาได้อยากได้กินได้พี่น้องผม
ตามฤดู ตามฤดูบ่
ตามฤดูกาลครับพี่น้องผม สุดหาเห็ดเรา บ่าวไก่กับพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หอนยามหาแนวใดก็ไปตามฤดูกาล ยามหาปลาก็หาปลายามต่อนกก็ต่อนกพี่น้องผม
พี่จังเดี๋ยวว่ามีน้ำแกงไว้พาพี่น้องไปเล่นน้ำแกงเก็บบักหอยเนาะ
ปีนี้บ่ได้เก็บบักหอยพี่น้องผม
<laughs>
ปีนี้บ่ได้เก็บบักหอยปีนี้บ่ได้กอหน่อไม้
คนไปก้อนเอาใหม่ให้เบิ่งเลย
เป็นน้ำน้ำครับ ฝนฟ้าบ้านบ่าวไก่กะ น้ำก็ขาดๆเขินๆบาดตกบาดบ่ หาปลาก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยหมานครับปีนี้บ่ค่อยหมานบ่ค่อยหมาน ปลาใหญ่ก็บ่ได้หลายพี่น้อง
คนแหงโอ้ย
นี่ครับ อืม
พุ่นดอกบักใหญ่บักใหญ่พุ่นน่ะพุ่นแหงงาม
พี่น้องพี่น้องอือ กำลังสิ โอ้ดอกใหญ่ๆแข็งๆหมกๆเลยครับม่วนนี่ นี่เอ้ย ส่วนนี้อุ้มนึงครับ ส่วนอุ้มนึงพี่น้องผม
มกจะถูกหอมหลายล่ะ
พี่อีก อืม นั่งมือยายไผ่กับไปหาเก็บเห็ดขาวเห็ดนั่งแหล่พี่น้องผมเดี๋ยวแต่เราสิไป ก็พอได้อยากได้กินครับ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าได้หลายพี่น้องผม หมู่เพิ่นได้หลายอยู่แต่ว่าบ่าวไก่ ก็ยายไผ่ได้บ่หลายครับ
ไปว่าทรหดขึ้นมือ <laughs> ตักอยู่ข้างเตียงหั่นน่ะที่ว่ายังผ่าน
พูน ยายไผ่เรากำลังหยุมครับพี่น้องผม หาอยู่ใกล้เถียงไร่เถียงนาเด้อครับพี่น้องพอได้อยากได้กิน บ่ได้พา
หน้าอยู่ดงอยู่ป่าเห็ด
ไปเลาะไปไกลครับ
หน้าอยู่ดงป่าเห็ด
โอ้จุ่มนี่ก็งามพี่น้องผม เฮ็ดแนวนี่จะง่ายพี่น้องไปฮอดก็บ่ได้ล้างหลายเทื่อเฮ็ดบ่ยาก
อืม
คันเฮาเก็บหยุมๆๆเอาโลดแล้วบัดยาม เอาไปฮอด
ไปเลือก
เข้าดอกเข้าหยังมันเฮ็ดนำยากล้างยาก
ตัด อืม
แนวนี้ง่ายครับ ดึงขึ้นมาเพิ่นก็อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มก็ตัดขาครับตัดขาครับ ก็จะเป็นแนวนี้เลยครับพี่น้องผมสวยๆแบบนี้เลยครับ
บอกไปหน่อยก็ถือมีตะไคร้ไปนำแล้ว
สวยๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่อ้ายสยิ่งสุขุสุขคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่กับยายไพครับผมหาอยากหากินน้ำปลาน้ำดง
เฮ็ดหยังเหรอนี่
น้ำน้ำน้ำในพี่น้องผม ยายไพก็จะไปได้เฮ็ดคาเฮ็ดหยังได้มา
บ่แม่นเฮ็ดนางแหล่
หึเหลือหยังนะเจ้าเหลือใหญ่บ่
อืม นั่นน่ะหลายอยู่เด้มันเฒ่าแล้ว น่ะมันเฒ่า
หอมดี
เดี๋ยวมันเฒ่าเดี๋ยว
พูดละพี่น้องผมมึงแน่ล่ะ ดึงออกมาเบิ่งกันนะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง พูดละพี่น้องโอ้ รักเกิด
อืม
ครับผมสรุปรายได้ครับยายไพครับ นี่ ได้พัดหนึ่งพี่น้องผมพูดละ
สวย สวยไหมคะ ดอกกำลังเกิดก็มีค่ะเยอะแยะเลย
น่าน ครับผมบ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยซะยิ่งสุขุสุขคนครับที่เขามารับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไพกับบ่าวไก่ครับหาอยากหากินน้ำปลาน้ำดุงพี่น้องผม มีหยังก็หาไปพอได้อยากได้กินเพราะหมุมมือหมุมเบ็นเพราะตัวเขาลงท้องพี่น้องผม <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเราลำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับฝากคลิปต่อๆไปของบ่าวไก่กับยายไพน้ำเด้อครับว่าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังไปพ้อหยังไปเห็นหยังถ้าติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจน้ำครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมยายเด้อ